โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะ สวัสดิชัยอุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลวังตโนด อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี มีเนื้อที่ หก ไร่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวเยาวรัตน์ปลื้มใจ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วงกระแจะ สวัสดิชัยอุปถัมภ์ สภาพแวดล้อมบริเวณโรงเรียนบ้านห้วงกระแจะ สวัสดิชัยอุปถัมภ์ เป็นชุมชนเกษตรกรรม จากการรายงานการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน พบว่าผู้ปกครองของนักเรียนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ ทำสวน และรับจ้างทั่วไป ซึ่งไม่มีเวลาให้กับนักเรียนเท่าที่ควร ส่งผลให้นักเรียนให้ความสนใจกับกลุ่มเพื่อนมากกว่าคนในครอบครัว ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดการชักนำสู่การยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และอบายมุขโรงเรียนบ้านห้วงกระแจะ สวัสดิชัยอุปถัมภ์ จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหานี้ และหาทางป้องกัน แก้ไขปัญหาด้วยผ่านกิจกรรมต่างๆ ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และมีนโยบายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการให้ความรู้ด้านยาเสพติด แก่นักเรียนเป็นประจำอยู่เสมอ และต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านห้วงกระแจะ สวัสดิชัยอุปถัมภ์ ได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะ สวัสดิชัยอุปถัมภ์ มีจำนวนห้องเรียน สิบสอง ห้องเรียน ได้มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนทั้งหมด หก ห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้บทบาท หน้าที่ของตนเอง โดยมีการตั้งแกนนำการดำเนินการห้องเรียนสีขาว ซึ่งแบ่งเป็น สี่ ฝ่ายงาน ได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายการเรียนมีหน้าที่ในการช่วยเหลือด้านวิชาการ เกี่ยวกับการเรียน การบ้าน หรือปัญหาการเรียน แก้ไขช่วยเหลือ และให้คำแนะนำ คำอธิบายชี้แนะ และนำเสนอครูที่ปรึกษาเพื่อทราบต่อไป สอง ฝ่ายการงานมีหน้าที่ช่วยเหลือดูแลรักษาความสะอาดเรียบร้อยของห้องเรียน บริเวณที่รับผิดชอบ และกระตุ้นให้เพื่อนนักเรียนในห้องเรียน ได้มีส่วนช่วยเหลือกันเป็นประจำ มีการดูแลสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน ที่มีพฤติกรรมเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และช่วยดูแล เฝ้าระวัง เพื่อนช่วยเพื่อน จัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าอยู่ สาม ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่สอดส่องความเรียบร้อยในห้องเรียน ห้องน้ำ มุมอับ สังเกตพฤติกรรมของนักเรียน ที่มีพฤติกรรมเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด คอยช่วยดูแล เฝ้าระวัง เพื่อนช่วยเพื่อน ช่วยป้องกันปราบปรามเพื่อน แนะนำเพื่อนไปในทางที่ดี สี่ ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่ในการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ทั้งในห้องเรียน และกิจกรรมในสถานศึกษาทุกระดับชั้น เช่น การเล่นดนตรี เล่นกีฬา ศิลปะ วัฒนธรรม และการจัดกิจกรรมในกลุ่มสนใจของเพื่อนๆ เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ไปมั่วสุม หรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะ สวัสดิชัยอุปถัมภ์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ การประเมินห้องเรียนสีขาว มีผลการประเมินในระดับดีเด่นทั้ง หก ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีการประกาศห้องเรียนสีขาวดีเด่น และมอบเกียรติบัตรหน้าเสาธง มีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ นอกจากนี้ยังดำเนินงานตามนโยบาย จัดสภาพแวดล้อม และมีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และแอลกอฮอล์ ในการจัดการเรียนการสอน และการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการเฝ้าระวัง ป้องกัน ประชาสัมพันธ์ มีการประชุมวางแผนในการดูแลนักเรียน ช่วยเหลือนักเรียน ไม่ให้สูบบุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะ สวัสดิชัยอุปถัมภ์ มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจในหลักธรรมของศาสนาเท่าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอย่างถูกต้องและเพียงพอ นำหลักธรรมนั้นมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ สอง กิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ เพื่อให้นักเรียนทราบถึงความเป็นมาของวันสำคัญต่างๆและรำลึกถึงคุณค่าของวันสำคัญสำคัญ สาม กิจกรรมกีฬากลุ่ม จันหนึ่งเกม เพื่อให้เกิดการพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคม ให้ผู้เรียนได้มีโอกาสแสดงออกถึงความสามารถด้านกีฬา และทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ สี่ กิจกรรมส่งเสริมทักษะและดนตรี เพื่อพัฒนาทักษะด้านศิลปะ ดนตรี ให้นักเรียนมีความสามารถเฉพาะด้าน ฝึกความมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ได้เป็นระยะเวลานาน ห้า กิจกรรมทำความสะอาดเขตพื้นที่ ภายในบริเวณโรงเรียน เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียน การปฏิบัติตามระเบียบวินัยของโรงเรียน ฝึกความรับผิดชอบ หก กิจกรรมจิตอาสา เพื่อปลูกฝังการเป็นบุคคลที่ดีของสังคมไทย การมีจิตใจที่คอยช่วยเหลือผู้อื่น นึกถึงส่วนรวมอยู่เสมอ เจ็ด กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุข ทั้งในและนอกสถานศึกษา แปด กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือ เนตรนารี เพื่อพัฒนานักเรียนทางด้านร่างกาย สติปัญญา จิตใจ และสังคม สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะสวัสดิชัยอุปถัมภ์ ได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ และนำมาวิเคราะห์ปัญหา ความต้องการ ความจำเป็น และความสามารถพิเศษของผู้เรียนแต่ละคน มีการรายงานผล การวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อวิเคราะห์จุดอ่อนและจุดแข็ง เอส ดี คิว ทุกภาคเรียน มีการคัดกรองนักเรียนรายบุคคลทุกชั้นเรียน โดยนักเรียนแกนนำ เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับสารเสพติดในนักเรียน ผลปรากฏว่าเป็นนักเรียนกลุ่มปลอดร้อยละหนึ่งร้อย นอกจากนี้ยังมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทัศน์ทั้งสองภาคเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม มาตรการด้านการรักษา บ้านห้วงกระแจะสวัสดิชัยอุปถัมภ์ได้กำหนดแนวนโยบายในการบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษา โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลวังตโนด มีขั้นตอนการดำเนินงาน ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมา พบว่าไม่มีนักเรียนเข้าข่ายกลุ่มยาเสพติด นอกจากนี้ ทางโรงเรียนบ้านห้วงกระแจะ สวัสดิชัยอุปถัมภ์ได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในสถานศึกษาเพื่อป้องกัน ให้คำปรึกษา เฝ้าระวัง ดูแลพฤติกรรมนักเรียน ซึ่งผลการดำเนินงานของนักเรียนพบว่า นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วงกระแจะ สวัสดิชัยอุปถัมภ์ไม่มีปัญหาด้านยาเสพติด สี่ ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะ สวัสดิชัยอุปถัมภ์ได้ดำเนินการจัดทำตู้เสมารักษ์เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข นักเรียน ผู้ปกครอง และประชาชน สามารถดำเนินการร้องเรียนเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขของนักเรียน ผ่านตู้เสมารักษ์เพื่อนำปัญหาไปแก้ไขต่อไป โรงเรียนมีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ตู้เสมารักษ์ มีขั้นตอนการดำเนินงานและรายงานผลการดำเนินงาน เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง มีการจัดตั้งกลุ่มกิจกรรมจิตอาสาเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยมีการเปิดรับนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม จิตอาสา เสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด มีการดำเนินกิจกรรม และบันทึกผลกิจกรรมจิตอาสาเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด ครูผู้ดูแล สรุปผลดำเนินกิจกรรมต่อผู้บริหาร ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะ สวัสดิชัยอุปถัมภ์ ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ปลอดยาเสพติดและอบายมุข อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ดำเนินงานด้วยระบบบริหารจัดการ มีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนโครงการ มีมาตรการการลงโทษ และการสร้างขวัญกำลังใจ นอกจากนี้ โรงเรียนได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินสามระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการดำเนินงานโรงเรียนสีขาว มีห้องปฏิบัติงาน และแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ มีขั้นตอนการดำเนินงาน และบันทึกการใช้ห้องปฏิบัติงาน ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะ สวัสดิชัยอุปถัมภ์ได้ทำการบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการพัฒนาผู้เรียนได้แก่ หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังตโนด สอง สถานีตำรวจภูธรอำเภอนายายอาม สาม องค์การบริหารส่วนตำบลวังตโนด สี่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ทำให้มีการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันกับภาคีเครือข่ายที่ร่วมทำ เอ็ม โอ ยู ดังนี้ ในการอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด สื่อโซเชียลมีเดีย จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังตโนด มีการจัดการเรียนการสอนโดยคุณครูตำรวจแด กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังตโนด การเรียนการสอนธรรมศึกษา เครือข่ายผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ นอกจากนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการ กำกับ ติดตาม ประเมินผล มีการกำหนดปฏิทิน กำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน การกำกับติดตาม ประเมินผลการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุขในสถานศึกษา เพื่อนำผลการประเมินมาปรับปรุง พัฒนาโครงการที่ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ในกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านห้วงกระแจะ สวัสดิชัยอุปถัมภ์ ยังได้ส่งเสริม สนับสนุน ให้ทุกห้องเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ การดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีครูประจำชั้นร่วมกันติดตามดูแล และให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด ทุกห้องเรียนในการดำเนินงาน โครงการเกี่ยวกับการเฝ้าระวัง ป้องกันยาเสพติด และอบายมุขตามความเหมาะสมทุกห้องเรียน